มันมาได้ใช้นี่
หืม
มันมาได้ใช้นี่
มันมาแต่ไสมันมาแต่ฟ้ามันบินมาลูก
มันยังนี่ นั่น
โอ้ตาจะเฮ็ดหยังกิน หืมแต่
กูกิน
แม่งอีหยังน่ะซะจับให้อีพ่อมึงดูจับให้มึงดูจักตัว มันแม่งอีหยังเนี่ย
มันกินนอนตัวนี้
ใส่เบิ่ง
นะ
ไหนดู ใส่ลูก จับบ่ได้บ่ตาจับบ่ได้ติ
ต้องยัง
แม่งอีหยังเขียวๆน่ะแม่งหยัง
มันกินนอน
แม่งกินโน่นไสนี่
ต้องไป
เอ้าอันนี้แม่งหยัง ครับเมื่อคืนเราไต่ แมงไม้เนาะ ได้แบบว่า ได้อยู่นะ จีซอนนะครับ แมงทอง แมงทองแมงจีนูนก็มี อันนี้แมงอีหยังเกาะอันนี้กินบ่ได้เลยแมงนะ แมงน้ำท่วมอันนี้แมงน้ำท่วม เอาพอหยิบให้เอาเลือกใส่คู่เอาแมงหยังใส่แมงหยังกินได้เลือกเอา ใส่มือใกล้ๆเอาใส่คู่เลือกเอาแมงหยังกินได้ อันนี้แมงหยังนั่น ใส่แมงจีซอนมันเป็นตัวเดียวไหน ใส่แมงจีซอน
ยังไง
ใส่
ยังไง
จับแล้ว
ยังไง
แมงมา โอ้อันนี้แมงจีซอนเอาอีกเอาเร็วเร็วฟ้าเอาไฟสิเบิดก่อน เลือกเอาลูก โอ้เก่งครับโอ้เอา ไอ้ฟ้าสีสายเหลือจะบ่ได้กิน
โอ้ยตกแล้ว
ห่วย
มันบ่จนเจ็บท้องบ่เจ้า
พอเลยล่ะ
มันโตที่ถือหมุนบ่จ้ะนะ
กระทะก็ใส่น้ำจักหน่อยเนาะนะครับเสร็จแล้วเขาก็ใส่เกลือจักหน่อยเนาะ ใส่เกลือจักหน่อยครับ คนแล้วลูกมันใหม่ด้วยน่ะ คนแล้ว เนาะนะครับ เอาให้มันแห้งซ้ำเนี่ยเนาะนะครับ แห้งหลายมันสีนี่
ไป ลงไปเลย
เนี่ยนะครับแล้วเนาะกินกับเจียวนะครับ เจียวจำเมื่อคืนนี้เนาะนะครับ
แม่งยังเลย
แมงจีนูนครับ
มันมาแม่กันมันมาได้ใช้นี่
หืม
มันมาได้ใช้นี่
มันมาแต่ใสมันมาแต่ฟ้ามันบินมาลูก มันบินมาแต่หน้าไผบู
ฮะ
มันบินมาแต่หน้าไผบู
ฮะ
มันบินมาแต่ไสบูอีพ่อผมจักคือกันมันลืมถามมัน
เปลี่ยนมาล่ำ
ก็เชิงบังไพ่ พูด เรื่องบังไพ่อะ
กินยังเนี่ย กินอะไร กินยังนะลูก
เรื่องกาผ่าพกเรื่องผ่าพกอยู่เนี่ย
เอายังกินบ่ กินลูกชิ้นอยู่เหรอ
แซ่บบ่
ไม่เดี๋ยว
ถาม